มีองค์แปดก็คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง เห็นว่ากฎแห่งกรรมนี้เป็นของจริง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญแล้วมีความสุขใจตายไปไปสวรรค์ทำบาปแล้วมีความทุกข์ใจตายไปไปเกิดในอบาย นี่ก็มีเรียกความเห็นที่ถูกต้องพอเห็นที่ถูกต้องก็จะคิดไม่ทำบาปคิดแต่จะทำบุญ เวลาทำอะไรก็จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณีอันนี้ก็เป็นสัมมากัมมันโต สัมมา สังกัปโปก็คือความคิดที่ถูกก็คิดว่าบุญจะทำแต่บุญไม่ทำบาป การกระทำที่ถูกก็คือสัมมากัมมันโตก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณีไม่ดื่มสุรายาเมา สัมมาวาจาก็คือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียด แล้วก็สัมมาอาชีพก็จะทำอาชีพที่ไม่ไปทำให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อน ไม่ขายเป็ดขายไก่ขายอะไร ที่เขาจะเอาไปฆ่าอย่างนี้ถึงแม้เราจะไม่ฆ่าเองก็ตาม ไม่ค้าสุรายาเมา เครื่องดักสัตว์เครื่องฆ่าสัตว์ต่างๆเพราะจะส่งเสริมให้มีการฆ่ากัน ก็จะไม่ทำอาชีพเหล่านี้ สัมมาวายาโมคือความเพียรชอบก็คือเพียรทำบุญละบาป สัมมาสติก็ฝึกสติให้จิตอยู่กับเรื่องเดียวให้อยู่ในปัจจุบันไม่ให้ไปอดีตไม่ให้ไปอนาคตตามความคิดต่างๆสัมมาสมาธิก็นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่งสงบ เป็นอุเบกขา นี่ก็คือมี มรรคที่เป็นองค์แปด มรรคนี่องค์แปดนี่ความจริงท่านสอนให้พระให้ผู้ปฏิบัติ ญาติโยมก็ไปปฏิบัติได้แต่ปฏิบัติได้น้อย ได้บางเวลานั่นเองแต่พระปฏิบัตินี่เขาปฏิบัติทั้งวันทั้งคืนยกเว้นเวลาหลับเท่านั้นเอง